สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ พักแรมครับมื้อนี้ครับอยู่ที่ อ่าโรงเรียนตำบลละเวียงครับ อำเภอโนนนารายณ์ครับ จังหวัดสุรินทร์ ครับผม ลูกไส้ไล่สด
สวัสดีครับสัญญาณดีไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับสัญญาณดีไหม
พระเอกเพิ่นไล่สด ครับ มานอนพักแรมกันอยู่ที่ ครับ <coughs> กี่เขาแรงไป Thank you
พึ่งไร สัญญาณดีไหมครับแม่แม่
โอ้สัญญาณดีมาก
เฮ้ย
ของพ่อเด้ <laughs> สิฟังเพลงไหน
ร้องเพลง
เออเอา
สัญชัดเจนคุณแม่ครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยครับ มารอบสอง สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เช็คเช็ค สัญญาณดีไหมครับแม่แม่
อันนั้นเป็นตัวเป็นมิกมหำนั่น
ผม ลงกับขอ ส่งผิดเพลง กำลังใจมานะน้อยขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ส้มด้วยครับสวัสดีแม่ศิลาครับ
มื้อนี้พักแรมสนุกเล่นโทรศัพท์
ไลฟ์สดก่อนนอนครับแม่แม่ เบอร์เก่ายังโอเคครับ ก้ม ลงกับตาคุณ ยาย ที่เลี้ยงผมจนใหญ่ เป็นพ่อแม่ ของหลาน ต้องจำห่างตา มาทิ้งมัน ด้วยเส้นทางของศิลปิน
เดี๋ยวบางหน้าพ่อให้อย่างนั้นร้องไป
มีพ่อ ก็จากไป แม่ก็ทิ้งผมไป ไกลห่างตา ทิ้งมานาตั้งแต่เยาว์ยายเราว่า ก่อนกลับลาท่าน มาร้องเพลง สวัสดีครับ ขอบคุณเสียงตบมือกันแล้วกันครับ ผมมานะเพชรบ้านแพงจากเทือกเขาผู้ผ่านวอนเป็นแฟนเมตตา ให้โอกาสผมที่เป็นกำพร้า ก็ได้เยียวยาแทนพระคุณยาย สวัสดีแม่แม่ครับ ก้ม ลงกราบขอบพระคุณ ที่แฟนให้ไออุ่นเป็นบุญ หนักหนา ยายคงจะภูมิใจ ที่รู้ว่าแฟนเพลงเมตตาหลานยายครับแฟน สวัสดีครับ เสียงเมื่อวานบ่ได้กินน้ำผึ้งเสียงว่าเรื่องบ่ได้กินน้ำทางผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เอาท่านผู้ชมบ่ดิ
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมบ่ดิ
ท่านผู้ชม
โอ้ยเนาะ
บักหลาได้ยินแต่เสียง บักหลาแล้วมาซองเบิง เออเสียงบักย่างไก่ได้บ่ลูกอ๋อเพิ่นเสียงหลายเนาะ
ก้ม ลงกราบขอบพระคุณ ที่แฟนให้ไออุ่นเป็นบุญ หนักหนา ยายคงจะภูมิใจ ที่รู้ว่า แฟนเพลงเมตตาหลานยายครับแฟน
ผู้ใดเขียนให้เพลงนี้
ขอบคุณครับสวัสดีหนึ่งร้อย ยี่สิบท่านครับ ท่านผู้ชมแม่บ่ได้เมื่อเฮือนบ่ได้พ่อ
จักหน่อยพุ่นแหละ บักลา มาสอบบอลบ่ลูก ก็มาเล่นบ้านไกลโรงเรียนซื่อ
มาเล่นบ่
เรียนนี่ครับ
เฮือนไกลโรงเรียนบ่
เรียนนี่ครับ
โอ้
เรียนอยู่นี่
เรียนเรียนอยู่ที่นี่
สวัสดีแม่ๆทุกท่านคร
พูด พูดัเขมรเป็นไหม
บ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
ผมเป็นคนกรุงเทพ
อ๋อใช่เหรอ
เออร้องเพลงเป็นไหม
สำเนียงกรุงเทพ
ร้องเพลงเป็นไหมร้อง
ไหนลองภาษาเขมรเออภาษา
ร้องเป็นไหม
มันเรียนไม่เป็นครับ
ไม่เป็นใช่ไหม
ชื่อ
เป็นคนไทย เอ่อสุนัขเขาเรียกอะไร หมาเรียกอะไร
หนัก
เด้อ
ไม่ จะแกไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
ไม่เคยเรียนมาจากไหนครับ
คุณพ่อคุณแม่
ไม่เคยเรียนภาษาเขมร มันเป็นภาษาพื้นบ้านไม่ใช่เหรอ
อยากฟังเพลงอย่างสั่งจองเข้ามาเด้อแม่เด้อ
เป็นเมื่อวานเป็นเมื่อวานเมื่อวานนี้ไม่มีใช่ไหม
สวัสดีแม่จีจีด้วยนะครับ
บ้านนี้เป็นเป็นลาวใช่ไหมลูกหรือเป็นไทย
สวัสดีแม่สุรยาสวัสดีคุณยายเกีย
อ๋อพูดภาษากลาง
แต่แม่ผมเป็นลาว
ทุกท่านเลยนะครับ
แม่เป็นลาวแม่เป็นคนจังหวัดไหนลูก
เอาละเพลงไหนบ้างครับเพลงต่อไปเพลง
เอาเพลงสาก่อนเนาะ
แล้วครับครับเพลงกับสัตว์
เพลงสาก่อน
จากเพลงหนึ่ง
ว่าได้ยินเสียงดนตรีนะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเขาเสื่อมเซ
เอาบอสเสียงดนตรีบักลาไปเอาหมอห่างมาเร็ว
อ่ะเอาหมอห่างมาก่อนเลยล่ะ สวัสดีทุกท่านครับฝากกันในเพลงช้าๆกันละกันนะครับ
เรียก นี่นะ อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่วัดเนาะครับเนาะ
ใช่
ส่วนหนึ่งอยู่วัดครับ
อีกส่วนหนึ่งอยู่วัดนะครับเอ่อระหว่างนักดนตรีมานี่แล้วนะครับมานี่แล้วหนึ่งคัน
ส่วนหนึ่งอยู่วัด
สามคันก็ยังไม่มานะครับ
สวัสดีตอนเย็นก่อนนอนนะครับ
น่าจะร้องเพลงอะไรให้เราฟัง
ใต้ต้นสะแบงและขังโป่งแรงดังวนวน
อันนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
ใจหำฮ
ร้องแบบนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ี หำหอน
ไม่มี
ไม่มีนะมันไม่ไม่มีไม่มีดนตรีนะ
คิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล
ไม่มีดนตรีถ้ามีดนตรีนี่ติดลิขสิทธิ์
ฮะ นั่นไงสาวน้อยเพชรแพงนั่นน่ะเสื้อแดงๆน่ะลงมานั่นน่ะเออนั่นแหละ
จากอีสานบ้านไกล ไปอยู่เมืองศรี
แมนหมอนั่นแหละเออนั่นแหละสาวน้อย
วิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา
สาวใหญ่อยู่วัด
เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราสะแบงคงรู
อยู่เหล็กอยู่เหล็ก
้ อายเศร้าส่ำใด
เหล็กสนามเลยบอกเขาออกมา
ขอบคุณวันนี้ห้าร้อยคะแนนครับอีกห้าร้อยคะแนน หนึ่งพัน คะแนนเติมได้นะครับ
ปรบมือปรบมือปรบมือก่อน ปรบมือ
สวัสดีแม่ส้มครับ
แม่ส้มสวัสดีครับดูดูดูคลิปด้วยนะครับแม่ส้มกำลังถ่ายคลิปนะครับแม่ส้ม
เออ
แม่ส้มดูคลิปพ่อหลอดด้วยนะ
ดูคลิปช่างศิลป์ด้วยนะแม่ส้ม
คนเคยสัญญาใจไปกับอาย
<laughs>
กับอายสั่งมาไล่เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเกืออยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นละขี้หินแห้งฮอดยำแรงไอ้พายาง
ครับพี่น้องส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 องครับครับ
นี่ผู้น้อง
สองร้องสองลำนะครับลำพักแรมแล้วนะครับ
ไปถนอ ม มอมแต่ว่ามันเป็นสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบากอายสีแดงเข้มดอกฮักจริง เจ้ามาทิ้งลืมนอฉันง่าย เป็นตานายคักแท้นอคนเอาความผิดหวังจากเจ้า
มันว่าวัดเป็นไงวัดมันขึ้นมันไม่ได้อยู่สิ
เจ็บเธอนี่เกือบแม่นตาย
ยืนสิ
คนตัวน้อง
โอเคครับมาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ครับฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ